ใครที่ออกรถใหม่นะครับหรือว่าออกรถมือสองเป็นลูกพระแม่เป็นลูกองค์พ่อพระพิฆเนศวันนี้อจจะพาทุกคนมาเจิมรถที่วัดแขกครับรู้หรือไม่ว่าที่วัดแขกสามารถนำรถมาให้บัณฑิตให้กูรูจี หรือให้ปะปาเจิมได้นะครับไม่ยุ่งยากเลยครับเพียงแค่เรานะครับทำบุญกับวัด5ใบแดงเท่านั้นครับเดินไปที่เคาน์เตอร์และแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเราจะเอารถมาเจิมนะครับหลังจากนั้นเขาจะให้เราเอาเงินสดนะครับไม่ให้สแกนนะตั้งจิตอธิษฐานและใส่ในตู้ครับพราหมณ์นะครับจะนำดอกบัวนะนำกุญแจรถของเรานะครับมาเตรียมทำพิธี หลังจากนั้นเนี่ยจะผูกดอกไม้ที่บริเวณหน้ารถก่อน และเปิดฝากระโปรงรถเจิมตัวรถตัวเครื่องตัวมอเตอร์ครับแต่ที่พิเศษครับที่วัดแขกเขาจะเจิมที่ล้อด้วยทั้ง 4 ด้านนะครับโปรยดอกไม้ให้เรียบร้อยเลย และสังเกตไหมครับเขาจะมีลูกมะนาวครับบริเวณล้อทั้ง 4 ล้อ เพราะเขามีความเชื่อว่ามะนาวน้ำของมะนาวเนี่ยจะทำลายล้างสิ่งไม่ดี บารมีของพระศรีมหาอุมาเทวี พระแม่มารีอัมมันครับจะปกปักรักษาคุ้มครองแม่ยานางพาหนะที่คุณใช้ครับแต่พิเศษไปกว่านั้นนะครับหากคุณได้มาเจิมรถที่วัดแขกเนี่ยรู้หรือไม่ว่าคุณจะได้นำกุญแจรถนะเข้าไปในบริเวณองค์พระแม่ครับแล้วป้าเนี่ยบัณฑิตเนี่ยจะสวดขอพรให้คุณ หลังจากนั้นเนี่ยจะเอาไฟอารตีนะครับทำการบูชาต่อองค์พระแม่กุญแจรถคุณแล้วเดินมาที่รถคุณทำการอารตีบูชาเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งและได้พวงมาลัยจากองค์พระแม่เนี่ยมาบูชาไว้ที่รถด้วยครับใครอยากจะเอารถไปเจิมนะครับที่วัดแขกเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่เจิมเสาร์อาทิตย์นะครับแนะนำให้ติดต่อร้านดอกไม้พี่เอนะครับหรือว่าเอวัดแขกครับจะเตรียมจัดสรรดอกไม้ให้เราและประสานงานในเรื่องของเจ้าหน้าที่วัดในเรื่องทำบุญให้เราด้วยนะครับ